คันเดียวครับหมายเลข29 ภิรมย์ ขันทองจากคุกเพอร์เฟกโตโมดะเรซิ่ง
ครับ อันนี้เข้ารอบแล้วแต่ว่าออกน่าจะออกมาวิ่งลองครับลองรถ
ซ้อม
ครับ
เข้าไปแล้วครับตัดตัวที่ 10.30 ครับแต่ว่าทำเวลาในรอบแรกที่ 9.478 นะครับ คุณแกะกล่องดำสิคุณไปกินอะไร คุณ
มันยังไม่เนี่ยมันอันนั้นมันเขาเรียกว่าจริงจังไป
งั้นอย่าให้เห็น อย่าข้ามมานะ จิม มึงเช็ดมือทำไม
หลบดิ
ของดีๆเนี่ย
โอ้ย
ไม่ต้องจิม ไม่ต้อง
โอ้ยตายแล้ว
จิมไม่ต้อง
อ๋อนะ
ไม่เอา
อืม
ทำอย่างนั้นเลยจิม
อืมอย่างนุ่ม <laughs> มาแล้ว สินธร
ตั้งนานมึงก็ไม่ตัดเนาะ สินธรสเต็กเฮาส์ฮะขอบคุณมาก
<laughs> ครับผมสุดสุด สุดสุดๆอยากกินมานานแล้ว
ละลายในปาก เนื้อ สุดยอดไปเลย
อืม
อยากกินเหรอโอบี ทำตัวดีๆดิคนดูยังด่ามึงไม่เลิกเลย
<laughs>
<laughs> เหมือนเด็กไม่เล่นด้วยอ่ะไปก็ได้
ไปดีกว่า Welcome Malaysia. Welcome, welcome all.
ให้โดนบินดีๆนะมึงชนไปเรียบร้อยเลยนะ เฮ้ยมาเลเซียเขามาครับจิมมี่ถามกันดิ พวกบุหรี่ไฟฟ้ามาหรือเปล่า
<laughs> เออบอกเอามาขาย
น้ำยากูมด
คราวหน้าบอกเอามาขาย ไม่พากแล้วกินอย่างเดียวแล้ว
ต้องบอกท่านผู้ชมที่ดู stream แล้วไม่เคยมาคลอง5นะครับ รถแข่งอ่ะมีไฟหน้านะครับ
ครับ
แต่ว่าบางทีอ่ะ เขาก็ไม่ได้เปิดครับเพราะมันกินกระแสไฟบางทีอ่ะ
ใช่
สองสนามไม่ได้มืดอย่างภาพที่ท่านเห็นนะครับ
ครับ
ภาพที่เห็นในกล้อง stream เนี่ยมันจะดูมืดหน่อย
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าท่านขับจริงๆใน track เข้าไปถึง400 เมตรมันยังสว่างอยู่นะครับ
ครับผม
บางบ้านบอกพิธีกรเคี้ยวโคตรมันเลย จับแจ๊บจับแจ๊บขอบคุณมาก ไอพี่ดุกนะถ้าดูอยู่นะพี่ดุก
ครับ
ป่วยครั้งเนี้ยคุณทำบาปนะ
อ่า
พวกผมไม่ได้ไปไหนเลยนะ
<laughs> ถูก
ถ้าคำถามเยอะขนาดนี้แนะนำทุกวันศุกร์มาซ้อมกันนะครับเอารถที่บ้านมาซ้อมกันจะได้รู้ว่าสนามมืดไม่มืดนะครับ
อ่า
โอ้ถ้า จะให้ตอบทุกอย่างคงไม่ได้ครับ มันสว่างครับ กล้องมันไม่สว่างแค่นั้นเองครับแต่จริงๆมันสว่างครับ
มาดูครับเวลาเมื่อเช้าครับ 9.478 ไม่น่าเร็วเท่าครับ
ผมว่าช้ากว่าเดิม
นี่แค่ลองรถ ภิรมย์ ขันทองครับ
ผมว่าเขาลองหรือเปล่าเขาลองอุณหภูมิตอนกลางคืน
ครับ
ว่าจะต้องใช้รอบออกตัวยังไง
9.9 ครับ
เข้ารอบอยู่แล้วครับ
ครับ
ต่อไปในรุ่นของ 275 6 สูบ Class B ครับ มีทั้งหมด 12 คันครับ มีทักครินทร์ศรีอุรามจากอู่ลุงหนวด9โปรเกรสแม็ก ECU อะไรดีเอกไซครับ